สวัสดีครับ เช้าวันที่2ของการเดินทาง เรากำลังจะไปผานกนางแอ่น อีก 420 เมตร ตอนนี้เป็นเวลา เท่าไหร่วะเนี่ย
ตี 5:40
ตี 5:45 เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ
ไปครับ
พร้อมแล้วไป let's go
ออกจากที่พักกลางเต็นท์ตอนตี 5นะครับ เดินอีก
ตอนนี้ 6 องศา
1.3 กิโลเมตร เราก็มาถึงผานกแอ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ
เราได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเดินทางกลับแคมป์เป็นระยะทาง 1.3 กิโลนะครับ หนาวมากเลยครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลย ว้าว
พิธีกร คุณเก่งตอนนี้ก็ไม่ตื่นนะครับ ก็เลยได้มากัน3คนครับ
อ๋อ ลองปวดหนักๆดีกว่า
ก็เดี๋ยววันนี้คือวันที่2นะครับของเราที่อยู่ที่ภูกระดึงนะครับ ก็ อันนี้ของจริงนะครับ ไม่ใช่รูปปั้นหรือว่าใส่ถ่านมาแต่ยังไง นะครับ ชื่อเจ้าสีทองนะครับ ก็เป็นกวางน้อยรับแขกของที่นี่ค่อนข้างเชื่องนะฮะถึงเราเล่นได้จับต้องได้แต่ว่ายังไงกฎเหล็กของที่นี่ก็คือห้ามให้อาหารเขานะครับเขาก็ยังเป็นสัตว์ป่าอยู่นะครับแต่ด้วยความคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวเขาก็เลยมารับแขกก็มีอีกหลายตัวนะครับ ความเชื่องก็แตกต่างกันไป ก็ วันนี้เราจะทำการเดินทางนะครับ ไปดูจุดไฮไลท์ต่างๆ ของที่นี่ ไปดูว่าใบเมเปิลยังเหลือไหมน้ำตกเป็นยังไงบ้างนะครับ การเดินทางของวันที่2เราก็จะ เดินทางไปกลับน่าจะมาสัก 3-4 ชั่วโมง ตลอดเส้นทางก็คงมีอะไรให้เราได้ศึกษากัน ก็ สำหรับช่วงนี้ก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างการเตรียมตัว การเตรียมตัวก็มีชุดกันแดดนะครับ รองเท้าผ้าใบรองเท้า เกงขายาวนะครับรวมถึงเสื้อกันหนาวเราก็เตรียมไปด้วยนะครับส่วนตลอดทางจะมีจุดพักผ่อนหรือจุดที่เราได้ซื้ออาหารกินยังไงบ้างเดี๋ยวเราดูกันก็อยู่กับเจ้าสีทองแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน กลางทาง ไปเที่ยวกันครับผม
จุดหมายแรกนะครับ เราจะไปองค์พระพุทธเมตตาก่อนนะครับ ตามเส้นทางนี้นะครับ องค์พระพุทธเมตตาอีก 550 เมตรครับ จุดหมายแรก ส่วนจุดหมายของเรานะครับ ก็คือจะไปที่ผาหล่มสักนะครับ
องค์พระจะอยู่ที่ประมาณ500 เมตร
9.2 กิโลเมตร ไปครับ
อันนี้เราอยู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เป้าหมายแรกของเราคือผาหมากดูก อ๋อ เดินทะลุมานี่เลยเหรอ
เออ
โอเค เราไม่ไปผาหมากดูกนะถ้างั้น
ใช่ อโนดาตแล้วก็มาเหยียบเมฆ มันน่าจะรัดกว่าอย่างนั้นโอเคพระพุทธเมตตาแล้วก็ไปน้ำตกทานสวรรค์แล้วก็มาสระอโนดาตแล้วก็มาผาเหยียบเมฆผาแดงแล้วก็ผาหล่มสักครับ
อ๋อ เออว่ามันจะได้แบบ
ใช่
ใกล้
ที่แกเว้นว่าห้ามไม่อยากให้ไปคือไม่อยากให้ไปถ้ำสอนเหนือเพราะว่าตัวนี้อาจจะมีช้าง
โอเค ไป
ไปกันเถอะพวกเรา
เส้นทางก็เดินง่ายนะครับ ทางเรียบ ไปยาวๆครับ ถึงแล้วนะครับ จุดหมายแรก พระพุทธเมตตานะครับ อยู่จุดนี้ครับ
ขณะนี้เรามาถึง องค์พระพุทธเมตตานะครับและเป้าหมายต่อไปของเราก็คือน้ำตกถ้ำใหญ่ ซึ่งจะต้องเดินทางไปอีก800 เมตรนะครับ จากนั้นเราจะไปต่อที่สระอโนดาตเพื่อที่จะไปที่ผาหล่มสัก ซึ่งเป้าหมายสุดท้ายของเราคือผาหล่มสักจะมีระยะทางอยู่ที่ 8,475 เมตรครับ ไปกันเลยครับ
ไป
เมื่อกี้ป้ายเขียนไว้ว่า15 นาฬิกาบ่าย 3เข้าใจว่า ช้าง ฝูงช้างน่าจะออกหากินนะฮะแล้วเขาเป็นช้างป่าเข้าใจว่าเขาไม่เชื่องแล้วมีความอันตรายต่อนักท่องเที่ยวก็เลยป้ายเขียนเอาไว้นะครับอันนี้เป็น
ไม่ใช่ระวังช่างใช่ไหมครับ
โอ้ยอันนี้เล่นไปแล้วเดี๋ยวซ้ำอีกเดี๋ยวเขาไม่ดูต่อ
อ๋อโอเค เอาไม่ได้เอามุกใหม่เนาะ
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่เดี๋ยวเจอต่อไปมุกอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามกันครับเริ่มดูกัน
โอเค
ผมมึงนักปีนเขาโหดมากเนี่ยนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดมึงหลุดมือมามันก็แค่ประมาณ30 เซนเนี่ยเหรอ
อืม เส้นทางร่มรื่นมากครับ
มาไปไหนมาวะ
ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มีน้ำตก ขนาดเล็กๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณจุดน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ
ชีต มันต้องเดินลงไปทางนู้นนี่หว่า
ต่อไปเราจะไปที่สระอโนดาตกันครับระยะทางระหว่างนี้จะไม่มีจุดแวะพักเลย และก็ไม่มีที่ให้ชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับคือเดินอย่างเดียวที่ 2.3 กิโลเมตรครับผมไปกันเลยครับ
2.3 กิโล ต่อด้วยผาหล่มสักอีก 7.8 กิโลเมตร
โอ้น่าสนใจมาก สิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอาจจะเป็นการค้นพบ สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นก็ได้เราเห็นรอยไม่แน่ใจว่าเป็นรอยสัตว์ประเภทใดนะฮะสองข้างทาง น่าสนใจมาก ผมว่าหากชาวบ้านไม่ทราบเนี่ยอาจจะมีโอกาสเข้ามาถือแป้งหนึ่งกระป๋องแล้วก็ขูดเพื่อที่จะขอเลขไปทำทุนได้นะครับเดี๋ยวกล้องลองแพนครับน่าสนใจมากเป็นระยะทางค่อนข้างยาวนะฮะ น่าสนใจมากน่าสนใจมาก ก็ใครรู้ว่าเป็นอะไรก็วิเคราะห์เข้ามาหน่อยนะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาดูกัน
ดูยาวยาวมากเลยครับ
ยาวฮะน่าสนใจน่าสนใจ เราไม่เคยเจอมาก่อนนี่คือกลางป่านะฮะ นี่คือกลางป่าโอ้โหดูแบบ ดูฮะดูฮะ สุดยอดมากสุดยอดมาก
สวัสดี
ตอนนี้
นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
ตรงนี้น่าจะเรียกว่าทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ
ทุ่งหญ้าสวรรณา
ลักษณะเป็นทุ่งหญ้าราบเรียบ ต้นไม่สูงนะครับ เป็นพื้นที่กินอาณาเขต กว้างพอสมควรครับ
เราอยู่เส้นทางที่กำลังจะเดินไปอยู่ที่สระอาโนดะและเรามาอยู่จุดที่เป็นลานโล่งนะฮะเป็นลานโล่งเป็นลักษณะของหญ้าพุ่มเตี้ยสลับกับต้นไม้ที่ขึ้นห่างๆกันความสูงอยู่ประมาณสัก 10-12 เมตร นะฮะท้องฟ้าวันนี้ปลอดโปร่งครับ อากาศลมเย็นโชยมาเบาๆอุณหภูมิที่เราสัมผัสได้เข้าใจว่าน่าจะอยู่มาสัก30ต้นๆนะฮะถึงแดดจะแรงแต่ว่า อากาศก็ยังค่อนข้างสบายๆอยู่ครับแล้วเดี๋ยวบรรยากาศข้างหน้าเป็นไงเดี๋ยวเรา พาไปชมกันเรื่อยๆลุย
ขณะนี้เรากำลังจะถึงที่สระอโนดาตนะครับสระอโนดาตนี้ เคยมีเรื่องเล่าว่าทุกคืนวันพระจะมีหงส์ขาวและหงส์ดำบินไปเล่นน้ำกันที่นี่และจะแปลงกายเป็นผู้หญิงสาวสวย ในตอนกลางคืนนะครับอันนี้แค่เป็นเรื่องเล่านะครับ
ครับ ทุกคนได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เพื่อนผมอาจจะเข้ามาเยอะเกินไปครับขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับสระโดดาดด้านหน้า
ด้านหลัง สระอโนดะ
บึงทางสิไป
คุณว่ากูน่าเข้าวงการยูทูบเบอร์ไม่ได้แล้ววะ
เดี๋ยว เอาไปหลบสักนี้ แต่ว่าเห็น
คุณเอกครับ
เดี๋ยวปัก
ไปทางไหนครับ
ป้าแกว่าไปผาเหยียบเมฆนะ ตรงนั้นมันจะไป ทางที่อันตรายที่มันมีช้าง
จะไปเส้นนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับแวะไปเส้นนี้ดีกว่าเผื่อได้แวะพักทานอาหารกัน
เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะแกบอกผาเหยียบนะ
เวลา บ่าย 2:30 นะครับ เราเดินทางมาถึงจุดพักจุดแรกที่มีร้านค้ามึงอยู่เยาวราชเหรอ <laughs> อยู่แล้วมาทำผมเสียสมาธิขออภัยท่านผู้ชมทางคอนโดมิเนียมด้วยนะครับ ก็เดินมาถึงจุดที่เป็นจุดพักจุดแรกนะครับ จุดพักจุดแรกเราก็ทั้งตลอดทางก็จะมีป้ายนะครับ
ระวังช่าง
ระวังช้างป่านะครับ ก็เป็นจุดแรกข้างหน้าที่เราจะได้มาพักผ่อนกันณจุดที่ชื่อว่าอะไรครับอาจารย์เอก
ผาเหยียบเมฆครับ
ผาเหยียบเมฆแล้วเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเรารีวิวให้ดูครับไปลุยกัน แตงโมอร่อยมาก หลังจากที่เราเติมพลังแล้วก็แวะพักผ่อนณจุดผาเหยียบเมฆนะครับสวยมากเราก็จะเดินทางต่อไปที่ผาหล่มสักซึ่งจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เรา จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณบ่าย 3นิดๆนะฮะกับระยะทางอีกประมาณ4 กิโลเมตรที่เราเดินไปก็คาดการณ์ว่าเราจะไปถึงที่นั่นก่อนพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพักผ่อนรวมถึงทานข้าวรองท้องนะฮะแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ ยามเย็นสวยๆนะฮะแล้วเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงแล้วเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับเดินทางกัน
ตอนนี้เราถึงจุดไหนแล้วครับอาจารย์อีครับ
ตอนนี้เราถึงผาแดงครับ ซึ่งเป็นจุดที่พักสุดท้ายก่อนที่จะถึงผาหล่มสักนะครับ อีกประมาณกิโลกว่าๆเราก็จะถึงผาหล่มสักแล้ว
เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ
เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าจะมีก้อนหินที่โผล่ยื่นออกมา เพื่อให้เราได้ถ่ายรูป ในลักษณะเกาะโขดหินนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรามาชมวิวที่ผาแดงกันก่อนนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน
ไปชมกันครับ ตรงนี้ก็มีป้ายบอกนะครับ อันตรายหน้าผาสูงชันห้ามเข้าใกล้นะครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เรียกว่าจุดผาแดงนะครับ
ก็เราเดินทางเข้ามากำลังจะครึ่งทางแรกนะฮะที่ ผาหล่มสักซึ่งเป็นเขาเรียกว่า ไฮไลท์ signature นะครับเมื่อนึกถึง แท่นหินแท่นหนึ่งตอนตะวันตกดิน ที่ยื่นลงไป นะครับ ก็จะต้องนึกถึงที่นี่เลยผาหล่มสักนะภูกระดึง สภาพร่างกายตอนนี้ด้วยการที่เราเตรียมตัวมาไม่ดีพอก็ ค่อนข้างเหนื่อยก็แนะนำถ้าทุกท่านจะมาก็ การเตรียมตัวค่อนข้างสำคัญแต่ไม่ถึงกับออกกำลังกายหนักนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดสะดวกก็เช่าจักรยานได้นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่อยากเสพบรรยากาศแล้วก็ดูข้างทางก็ เดินก็ดีฮะแต่ต้องเผื่อเวลานิดนึงก็เดี๋ยว ข้างหน้ามีร้านค้าร้านขายด้วยแล้วเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจหรือว่าอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีใครเคยลงหรือว่าลงแล้วก็ตามเดี๋ยวเรารีวิวให้ดู ไปลุยกัน สู้ๆ เสร็จมัน แรงยืดหยุ่นมันไม่ได้
มันตั้งตรงๆ
ตะวันตกดินแล้วนะครับก็
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่มันพิงต้นขนุน
หน้าหนาวตะวันตกดินค่อนข้างไวครับตอนที่ตะวันตกดินเต็มดวงนะครับอยู่ที่ประมาณ6
ไอ้ยอดสีชมพูเนี่ย ยอดไม้เลื้อยอ่ะ
โมงตรงโดยประมาณนะครับหลังจากนี้พอจะมีแสงหน่อยๆแล้วก็ต้องเร่งฝีเท้าเพื่อที่จะกลับไปที่ จุดกลางเต็นท์ของเราหรือว่าศูนย์บริการท่องเที่ยวนะครับระยะทางก็น่าจะอยู่ประมาณ9 กิโลนิดๆนะครับก็เดี๋ยวเราต้องเร่งมือกันหน่อยนะครับกับที่นี่ ตะวันตกดิน ผาหล่มสัก ภูกระดึงแล้วเจอกันที่เต็นท์ครับลุย ดาวได้ฟิว ว้าว ก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในวันที่2ของเราแล้วก็เป็นภารกิจหลักที่เรามาภูกระดึงครั้งนี้ด้วยนะครับตอนนี้เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับกับการเดินไปที่ผาหล่มสักเพื่อไปดูตะวันตกดินนะครับแล้วก็เดินกลับมาที่ จุดกลางเต็นท์ของเราหรือว่าศูนย์อำนวยการนักท่องเที่ยวนะครับก็ มีหลากหลายสีสันนะครับ ให้เราได้เรียนรู้ชีวิตนะครับ ได้เรียนรู้ธรรมชาตินะครับ รวมถึงคนที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ที่อยากค้นหาสิ่งที่เราไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันบ่อยนักนะครับภูกระดึงที่นี่สวยงามและยังต้อนรับทุกคนอยู่เสมอสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไปก่อน และเดี๋ยวเจอกันต่อ EP หน้าครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย